สวัสดียามเช้าทุกคนครับ กิจวัตรประจำวันของผมคือก่อนไปเรียนหรือกลับจากโรงเรียนเนี่ย อย่างน้อยแล้วสิ่งที่ผมได้ตั้งเป้าไว้ก็คือ ได้ปลูกกล้วยครับ วันละต้นสองต้น เช้านี้ก็เช่นเดียวกันครับ ได้มา เอา ไปปลูกไปขยายบริเวณรอบๆสวนครับ ตามที่เห็นเลยในขณะที่ขุดหน่อกล้วยออกมาครับโอ้โหเมื่อกี้ ขุดลงไปปุ๊บโอ้โหรู้สึกแบบ เจ็บปวดแทนเขาทันทีเลยครับเสียงดังแอปเลยนะครับ นี่ครับ เจอนี่ครับ เจอพนักงานพรวนดินของเราครับแล้วก็ตัวที่บ่งชี้ว่า พื้นดินของเราหรือว่าที่ของเราอุดมสมบูรณ์ครับ อึ่งปากขวดครับ ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับกับที่สวนผมที่ได้ขุดนั่นขุดนี่แล้วทำนั่นทำนี่ลงไปนะครับโดนขาเขาครับโอ้ยนี่ครับโดนขานี่ ตรงนี้เลย คือมองไม่เห็นนะครับก็เลยอุ้ยนี่ครับ เลือดเลยก็คงจะต้องปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ เขาจะอยู่ในดินทรายครับ ถมๆไว้ก่อนธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ไม่รู้นะครับดูจากลักษณะดินของผมมันก็เป็นดินที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยเป็นดินที่ใช้ในเรื่องของแกลบดำแล้วก็เปลือกมันครับในการที่จะรองพื้นก่อนปลูกนะครับ อันนี้พันธุ์กล้วยครับเป็นกล้วยหอม เขียวครับหอมเขียวเตี้ยนะครับ ก็จะเอาไปขยายได้แถวนี้เลยครับเพื่อที่จะ เพิ่มพันธุ์ให้มันเยอะขึ้นนะครับ เวลาแขกไปไทยมาจะได้แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือ ต้นพันธุ์แต่เดิมก็ได้ตัดออกไปแล้วครับ นี่ครับขยายออกมาวันละนิดวันละหน่อยครับวันละต้นสองต้นเนี่ยปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้ไล่ไปแล้วก็การปลูกผมก็จะใช้ในเรื่องของ แกลบดำแล้วก็เปลือกมันนะครับรองพื้นก่อนปลูกมีต้นมะพร้าวนำร่องแล้วก็จะปลูกกล้วยแซมลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือบริเวณหน้าสวนนะครับ ขุดหลุมปลูกกล้วยที่ไรเนี่ยก็จะเจอเขาตลอดครับในเรื่องของ บริเวณโคนกล้วยบริเวณดินข้างๆครับเพราะว่าแถวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีครับความสมบูรณ์ของดินก็ยังคงอยู่ นี่ครับเช้านี้ก็พาทุกคนมาติดตามกันครับโอเคครับเดี๋ยวคงจะต้องปลูกต่อเดี๋ยวสายแล้วเดี๋ยวจะไปโรงเรียนไม่ทันครับผมสวัสดีเช้าๆครับผมสวัสดีครับ บริการมาตลอดเลย